สวัสดีครับ ผมนายณัฐพงษ์คงเหล่ชั้นปวช.1ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัควี จันทร์สูงเนินชั้นปวช.2ค่ะ
แผนกการออกแบบวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานีครับ
การออกแบบ วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานีค่ะ ค่ะ พวกเราสองคนเป็นสมาชิกในการผลิตผลิตภัณฑ์ โคมไฟ ผ้าปาเต๊ะพับพองค่ะ
ผ้าปาเต๊ะพับพองครับ
ค่ะ ความเป็นมาของผ้าปาเต๊ะพับพองนะคะ คือผ้าปาเต๊ะพับพองเป็นเอกลักษณ์ของภาคใต้อยู่แล้วนะคะค่ะ
ใช่ครับ
ซึ่งมันจะมีลวดลายสีสันที่มีความสวยงามนะคะ แต่ส่วนใหญ่เราจะเห็นผู้คนนำมาแค่การสวมใส่หรือนำไปตัดชุดนะคะ
ใช่
ซึ่งเราเป็น นักออกแบบค่ะ
นักออกแบบครับ
เราจึงมีการคิดพัฒนา
คิดพัฒนา
ที่มีความเป็นเอกลักษณ์มากขึ้นก็คือเรานำมาทำเป็นโคมไฟ
โคมไฟครับใช่
ผ้าปาเต๊ะพับพองค่ะค่ะ คือวัสดุจะมีทั้งหมด3ส่วนนะคะ มีดังนี้ค่ะ 1ผ้าปาเต๊ะค่ะ 2ค่ะผ้ากาวค่ะ และ3ฐานไม้โคมไฟค่ะ
วิธีการผลิตมีดังนี้นะครับ 1. ศึกษารูปร่างรูปทรงเพื่อจะเขียนเป็น pattern นะครับ เมื่อเราได้ pattern ที่เราถูกใจแล้วนะครับ เราก็จะนำมา
สร้างเป็นโมเดล
สร้างเป็นโมเดลใช่ครับ
ใช่
เมื่อเราสร้างโมเดลเสร็จแล้วนะครับ เราก็ นำ pattern ที่เราพอใจแล้วนะครับ มาเขียนบนผ้ากาวชนิดแข็งแบบนี้นะครับ เพื่อจะนำไปรีดติดกับผ้าปาเต๊ะใช่ครับ
ผ้า ใช่แล้วค่ะ
หลังจากนั้นเราก็จะนำผ้าปาเต๊ะที่เรารีดแล้วนะครับ มาพับลงและขึ้น จนผ้าหมดผืนเลยนะครับ จะได้
เป็นลักษณะอย่างนี้
เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งจะมีความยืดหยุ่นและคงตัว
ใช่ครับ หลังจากนั้นเมื่อเรารีดเสร็จแล้วนะครับ รีดและพับเสร็จแล้วนะครับ เราจะนำมาเจาะ รูทั้งบนและล่างได้เลยนะครับ เพื่อจะนำห่วงมาใส่ เราจะได้ลักษณะแบบนี้เลยครับ หลังจากนั้นเราจะมาประกอบกับฐานของโคมไฟนะครับ จะได้ออกมาเป็นโคมไฟผ้าปาเต๊ะพับพองแบบนี้ครับ
ใช่ค่ะ
ลักษณะพิเศษของโคมไฟเรามีอะไรบ้างครับ
ค่ะลักษณะพิเศษของมันก็คือจะ ไม่มีโครงนะคะ แต่คือมันจะสามารถคงตัวได้ค่ะ
ใช่ครับ
และเมื่อมีการ ยุบตัวหรือมีปัญหามันจะสามารถดันตัว
ดันตัวขึ้นมาได้เลยนะครับ
ค่ะสามารถปรับรูปเองได้เลยค่ะ
เป็นสิ่งที่ Amazing อย่างหนึ่งของเราเลยนะครับ
ค่ะ เอกลักษณ์เราอนุรักษ์โคมไฟผ้าปาเต๊ะพับพองค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ